มาเริ่ม เออโอเคผู้เปิดคลิปก่อนแล้วกัน เอาล่ะสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปุณดาเกมเมอร์ทีวีหรือ พี เอ็น ดี นะคะทุกคน วันนี้จะมาทำคลิป Butterfly Farm เหมือนเดิมแหละทุกคนไม่อยากโยนอะ คือไม่อยากแบบทำแบบคอนเทนต์แหกตำราแหกแนวอะไปเล่น Butterfly Roaming Butterfly Fighter เคยเล่น roam และพัง ยืนไม่ไหวเหมือนกัน นะคะ โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอดหอม เจอเซเนียล อาญาแวนวีล่า วูคองอีก โอ้ตี stun ซีซีนี่มันเจออะไรวะเนี่ย ฝั่งเราก็จะมีเราที่เป็น Butterfly Farm ยูเอ mage เลนกลาง แก๊กโรมมิ่งอันเลน offlane เอลิน เลนมังกรนะคะ carry จริงๆเราอยากเล่นแคเราอยากเล่นเมเราเราอยากเล่นเลนกลางอยากเล่นเป็น mage อ่ะแล้วกดกิซซี่มา ว่าจะไปเล่น mage แต่แบบ เพื่อนเรากดซ้ำมากดทับมาแล้วก็เลยแบบไม่อยากจะเห็นแก่ตัวไง แบบไม่อยากเห็นแก่ตัวก็เลยเสียสละให้เพื่อนเล่น mage ไปเลย แต่ตานี้จะรอดไหมไม่รู้ นะคะ ต้องมาลุ้นพร้อมๆกันว่าเราจะรอดหรือเราจะร่วง ไม่อยากทำคอนเทนต์แหกแนวเลยตัวนี้ เล่นอะไรวะ เอาสายขวานดีไหม ขวาน เอาสายอะไรดีอะ ถ้าขวานก็ถึก ถ้าสายโจมตีมันก็แรงเพราะว่ามี มีอะไรวะ มีดาบช่วยเพิ่มพลังโจมตีนะคะทุกคน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
คือที่เราจริงๆอ่ะเรา คลิป stream สองคลิปนั้นน่ะเราปิดไว้ให้สำหรับ สมาชิกช่องใช่ไหมล่ะ แต่ที่เราเปิดเพราะว่าเรากลัวคนดูเขาจะไม่เห็นไง กลัวคนดูบางคนเขาเข้าถึงไม่ได้ แบบไม่มีคนดูอ่ะเข้าใจไหม ตอนนี้ก็ประมาณเวลาแปดโมงห้าสิบสามไม่สี่แปดโมงห้าสิบสี่นาทีนะคะเวลาที่เราอัดคลิป ก็คงตรงเวลาแหละมั้งไม่ตรงเวลามากหรอกต้องอัดคลิปตั้งแต่แปดโมง ถึงจะ stream ไม่ตรงเวลาแต่เราก็บอกเลยว่าเรา stream นะ ทำตามสัญญาทำตามเวลาเอ้ยทำตามตารางนะ ไม่เคยผิดพลาดไม่เคยปล่อย ฉันจะทำยังไงดี อยากกวนป่าว่ะ ป่าฝั่งข้านี่มันน่ากินจริงๆเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เราไปเอาคีวีตัวนึงก่อนกันทุกคน
An ally has been defeated. Dragon and Slayer have appeared. ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ฉันอยากจะเอาวีล่าว่ะทุกคน ขอไปเอาวีล่าก่อนแล้วกันนะ แต่วีล่าเหมือนจะถอยแล้ว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
วีล่าถอยแล้วก็ถอยเถอะ
Has been defeated.
The sea gave me a life to live and an oath to keep.
เฮ้ย เงินมัน เงินมันนำอ่ะ เฮ้ยซีเนียลจะมาเปล่าวะ ซีเนียลได้ไปแล้วคิวหนึ่ง
Mount Orphean is undergoing such turmoil.
คิดถึง
We must
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เลนล่างโดนแล้วอ่ะ ทำไงดีปะ ไฟจะตายไหมเนี่ย หรือว่าเราต้องฟาร์มก่อนวะทุกคน อุ้ยมันเลเวลห้าแล้วอ่ะ เฮ้ยวูคองจะมาเปล่าวะ เฮ้ยเราแวงวูคองเนี่ย
When my mother Nice assist.
เออวูคองไม่มาสิ
ถอย ได้เลย
แต่มันก็ต้องมาแหละ
Sisters tell me of a terrifying kraken dwelling in the trench. That shall be my next chore.
สวย
You have defeated an
สวยงาม
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูก
เราไม่อยากพากอะทุกคน พาก พากไม่เป็น ไม่รู้เรื่องด้วย
An ally has been defeated.
นะคะ คือพากไม่เป็นแล้วพากไม่รู้เรื่อง มันเอาดะมันเอามังกรมันเว้ยวูคองมานั่นไง
Mount Orphean is undergoing such turmoil. We must stay vigilant.
มาเรียนมังกร มาเรียนตรงนี้จะด้วย แกคีบได้ไหมเอ่ย
The Gave me a life to live.
เข้าไม่ได้ เข้าไปเดี๋ยวตายคาป้อมศัตรูมันจะสู่เข้าถึง เฮ้ย เออแกจ๋าเขาจะกลัว
We shall go for a swim.
เฮ้ย เอเลน งานเข้า
Your team has destroyed a tower.
My sisters tell me. That shall be my
เออ ยาเอ เอยูเอ ไม่ใช่ยาเอ
My mother,
เดี๋ยวต้องรอแก๊ก ดึงอีก
the sea goddess, is asleep in her palace.
ดึงได้ไหมเพื่อน ดึงตัวไหนก็ได้อะโอ้ยวูคองมาไหมเนี่ยระแวงนะ
Is undergoing such turmoil. We must stay vigilant.
โอ้โห มันขัดอันติฉัน
We shall go for a swim.
สุดจัดเลยว่ะ ขัดอันติ เฮ้ยแก๊ก เกือบ
ได้เลย ได้เลย
เข้าป้อมเหอะ เข้าป้อมเหอะ เข้าป้อมเถอะ เดี๋ยวตาย
He gave me a life to live.
เดี๋ยวเถอะ เฮ้ย อาเลน
An ally has been defeated.
ชิด ดีนะเล่นธรรมดา
Dragon and Slayer have evolved.
My mother,
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
palace.
เอ้ย แก๊กจ๋าดึงเงินโดนหน่อยเถิด
Mount Orlean is undergoing such turmoil. We must stay vigilant.
ของจะมาเปล่า
Enemy ultimate! An ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Defeated.
เฮ้ย ไม่ตาย
Enemy ultimate! Enemy onslaught!
มันไม่ตายได้ไงวะ
ถอย ได้เลย
มันไม่ตาย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
สภาพแล้วกัน
Need to already wait.
ป้อมเลนมังกรของเรา
ไม่ตายได้ยังไงก่อน
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
When my mother
Enemy onslaught!
Coral Gardens.
คลิปตัวอะไรก็ได้มาดิ เรามัวแต่จะบวกอย่างเดียวอะดิ ไม่ได้ฟาร์มเลย
ถอย
อุ้ยลืม
Into the stream.
เกิน
Enemy dominating!
ว้ายมัวแต่ดูเลนบนไม่ดูเลนนี้
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
Tower has been destroyed.
เกินไปอ่ะ ฉันเจาะเกาะใครไม่เข้าเลยอ่ะทุกคน มันเล่นไม่ออก เป็นอะไรอ่ะ มือเป็นไร เป็นไร เป็นไร วันนี้เป็นอะไรวะ เป็นเฮ็ดอย่างจังซันจังสี่จังซันเนาะ มันเป็นจังซันทำไมมันมันเล่นบ่ออกเนาะสู
ของเราถูกโจมตี
มันเป็นที่จังใด ข่อยก็บ่ฮู้เหมือนกันเหมือนกันมันเป็นที่จังใดแน่
Enemy dominating!
เฮ้ยกลัวลิงสตัน
The sea gave me a life.
ว่ะ
An ally has been defeated.
โอ้ ใครมันสั่งให้แจกเรา
Sea goddess is asleep in her palace.
ไม่ตาย
An enemy has been defeated.
ดีจริงๆแม่งไม่ตาย
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed. Double kill.
สวย
Enemy legendary.
Now
Your tower has been destroyed.
โอ้ ตานี้ก็
We must stay vigilant.
โอเค โอเค
Enemy legendary.
โอ้ย
When my mother wakes,
เจอแต่
we shall go for a swim in the coral garden.
ทำไมเจอแต่ออฟแจกวะทุกคน ไม่เจอออฟแจกก็เจอโยนเฮ็ดอย่างฟันเนี่ย ไม่เจอแจกก็ ไม่เจอแจกก็เจอโยน มันเป็นที่จังสั้นวะ
The sea gave me a life to live.
โอ้ย เบื่อเซเนียมันมีสะท้อนน่ะ
Let the ball begin.
โอ้ชีวิตฉันจะตายวันนี้นี่แหละ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เราไม่กล้าเข้าว่ะทุกคน เรากลัวโดนลิงลิงทุบว่ะ มันมาแน่ๆลิง
That shall be my next chore.
เฮ้ย
An ally has been defeated.
ของเราถูกโจมตี
เฮ้ยไม่ได้ ตีไม่ตายซะ มันไม่ตายอ่ะ
Your tower has been destroyed.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
มันไม่ตายจะให้ทำอย่างไรอ๋อเจ้า
You have been defeated.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
Enemy legendary. Your tower has been
ไม่ต้องไหลละ โอ้ย ช่างแม่งมัน จบแค่นั้นแหละ เล่นฟังก็เจอแต่อย่างเงี้ย เกมนี้ไม่โทษฟาร์มนะ แต่ offlane อะคือมันไม่ได้ปะวะ ทำไมฉันต้องเจออเลนแจกด้วยวะ เจอ offlane แจกแจกอะไม่ไม่ offlane แจกก็ป่าแจก ไม่ไม่ป่าแจกก็ carry โยน ป่าออก mage ออก ลม ลมแจก ไม่จังกันฟะเนี่ย แล้วเราเข้าไม่ได้อะมันมี stun น่ะ ใครจะเข้าไปก็เข้าไปเลย เข้าไปแจก เข้าไปตายก็เอาไปเอาเถอะ เซ็งว่ะ รายงานแม่ง ถึงอีลีมันจะตายเยอะแต่มันก็ยังช่วยทีมอ่ะ โอ้ย ชิปเองเอ้ย แจ็ค โอเค แจ็คแรงไดมอนด์ ก็เล่นดีเว้ยทุกคน เซนเนียลนี่คอนเลยเหรอเนี่ย โอเค เออแพ้ก็แพ้ช่างมันเถอะทุกคน โอเคจบคลิปแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ขอบคุณที่มาดู ขอบขอบคุณที่กดมาเข้ามาดู ขอบคุณที่รับฟังค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน